และนี่ก็คือ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เปิด สวัสดีมากครับพบกับ Mix ใน in the Mix online นะครับผมบรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมานะเพราะมีถุงส้มรายล้อมตัวนะครับผมคือเราเลิกช้อปปิ้งนะครับ Hermes ไปพักใหญ่ๆเลยเพราะว่าไม่มีเป้าหมายอะไรใหม่ๆเลยนะครับผมหลังจากจบ journey ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็แบบก็ไม่ได้มีอะไรที่อยากได้นะครับก็จะช็อปตามโอกาสที่ได้ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยจะไปช็อป Brand อื่นมากกว่านะครับซึ่งแบบเป็น Brand ที่แบบซื้อและใช้ได้เลยอะไรเงี้ยนะไม่ต้องมานั่งแบบว่าทำยอดอะไรเงี้ยแต่ อยู่ดีก็แบบมีความแบบว่าคิดถึง Hermes ขึ้นมาก็เลยไปไถๆเว็บดูอีกแล้ว <laughs> การไปช้อปปิ้งของเราคือเริ่มจากการไถเว็บเนี่ยนะฮะนะก็คือมันก็จะเห็นของที่แบบอุ้ยสวยๆนะที่เราอยากได้เห็นแล้วอยากได้อะไรเงี้ยขึ้นมานะก็เลยแบบ แวะไปสักหน่อยนะครับผมก็เลย งอกขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ รอบนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันนะครับกับ Hermes ในช่วงพาน้องเข้าบ้าน และรอบนี้นะครับพิเศษมากเลยเพราะเราได้กระเป๋ามาถึง3ใบ แต่จะเป็นใบไหนแล้วครับก็คือติดตามดูเลยนะครับผมเริ่มจะแกะของกล่องเล็กๆก่อนนะครับถุงนี้ก่อนนะมีกล่องนี้นี่ก็คือน้ำหอมนะครับผมน้ำหอม Hermes Barinier Eau de Parfum นะครับเป็นน้ำหอมออกใหม่ของ Hermes ที่ขวดสวยมากนะแล้วก็ กลิ่นหอมด้วยนะครับลอง tester มาแล้วกลิ่นจะออกหวานๆเนาะ กลิ่นออกมาเลยอ่ะ หอมมาก หอมมาก แชนแดนนี่นะฮะขวดเป็นแบบนี้ขวดมันเป็นแบบ CDC อ่ะ Carré de Chang นะฮะนะ Carré de Chain Carré de Chang something นะครับผมนะ CDC ข้างบนตรงนี้อันนี้คือเป็นขวดไซส์เล็กเนอะขนาดเท่าไหร่เอ่ย60 ml นะครับผมนะคือกลิ่นหอมมากนะก็เลยซื้อมา จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมก็ซื้อมาวางตั้งไว้ยังไงนะฮะนะก็นี่คือ1กลิ่นที่ ของ Hermes ที่ดมแล้วรู้สึกว่าไม่วางไว้ที่เดิมอะไรเงี้ยกลิ่นจะแบบหวานๆผู้ดีผู้ดีหน่อยอ่ะ เราก็อธิบายไม่ถูกอะถ้าเกิดแบบว่า เป็นคนที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆเนี่ยจะชอบตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าตัวนี้ฉีดแล้วมันจะปรับสภาพไปตามแต่ละผิวของแต่ละคนนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะค่า pH หรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่พี่เอเซเขาบอกมาอย่างนี้เนาะว่า แต่ละคนฉีดเนี่ยกลิ่นมันก็จะออกมาไม่เหมือนกันนะก็น่าจะตามนั้นนะฮะโอเคจบไปน้ำหอมนะหนึ่งต่อไป ก็เป็นตัวนี้ละกันนี่ กล่องนี้นะฮะ You have to do that.
และนี่ก็คือ ทาดา นี่ก็คือเสื้อนะครับผมเสื้อเชิ้ตจาก Hermes ตัวนี้ก็คือ T-shirt Clou de Cele Detail นะครับผมนะ Clou de Cele เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นไอตัวนี้แหละ ตัวที่มันเป็นกระดุมเนอะแล้วมันแบบเหมือนกระดุมที่มันหักและกลายเป็นรูปหน้าม้าพอดีอ่ะ คือตัวนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อนะครับ แต่ เราไม่รู้จะซื้ออะไรตอนนั้นเหมือนเข้าไปถามอะไรหลายๆอย่างแล้วมันไม่มีเลยสักอย่างเลยนะครับ ก็เลยแบบนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยมันมีเสื้อตัวเนี้ยมันมีหรือเปล่าเสื้อที่มันเป็นแบบลายแบบเนี้ยเห็นแล้วมันเป็นรูปม้าหัวม้าน่ารักดีอะไรเงี้ยก็เลยถามเขาเขาบอกว่ามีก็เลยหยิบมาให้นะฮะหยิบมาให้เสร็จปุ๊บมันก็เป็นตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นตัวทีเชิ้ตนะเราก็ใส่ลองใส่ดูก็โอเคสีก็สวยดีสีนี้เขาเรียกสีอะไรนะออคาออคาออคา something นะแปลว่าแบบ
Orage.
ฟ้าคะนึกคะนองนะครับเหมือนเมฆสีของเมฆตอนที่แบบฝนจะตกเมฆสีเทาอย่างนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆดีกว่า รอบตัวเรามีแต่สีเทาดูใกล้ๆนะฮะ detail นะครับผมนี่มันจะเป็นลายหน้าม้าแบบนี้นะจริงๆมันต้องมีคำว่า Hermes ฝั่งนี้ใช่ไหมแต่กระดุมมันหักนะฮะมันเหลือแต่คำว่า Paris นะฮะมีตัว H ติ่งหนึ่งนะฮะทำเป็นรูปม้าแบบนี้ detail นะฮะ นี่เสื้อ ซึ่งสีปกติก็เป็นคนแต่งตัวสีดำอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็มีสีเทาอ่อนไม่ค่อยก็เลยแบบอันนี้สีเทาเข้มๆมันก็กำลังดีแล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงินสีกรมอะไรเงี้ยนะก็แต่งตัวบ้างนะครับผมดูสีนี้เสร็จปุ๊บเราก็เลยถามว่ามันมีเหมือนมันมีสีฟ้าที่มันสวยมากๆอ่ะมันชื่อสี Glacier Blue something นะฮะตัดสินใจเอาสีนี้มาซึ่ง พอเอามาเสร็จปุ๊บเราก็ มานั่งคิดว่า เอ๊ะไอ้ม้าที่เราดูตรงที่หน้าอกอ่ะ มันเป็นแจ็คเก็ตไม่ใช่เหรอ <laughs> ที่เราดูแล้วเราแบบว่าอยากได้อ่ะแต่เราดันซื้อตัวนี้มาเราก็แบบอ้าวตายแล้วฉันซื้อผิดแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรซื้อมาแล้วก็ซื้อไปนะฮะนะก็ไปย้อนดูนะครับผมก็แบบอ้าวที่เราดูไว้มันมีเป็นแจ็คเก็ตจริงๆแล้วก็เป็นแบบลายหัวม้าเงี้ยอยู่ตรงบนอกจริงๆนะซึ่ง พลาดไปแล้วฉันซื้อตัวนี้มาแล้ว แล้วก็มันก็จะมีเป็นสเวตเตอร์เป็นแขนยาวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวนี้นะที่เป็นแขนแบบ สั้นแต่ไม่สั้นมากอะแขนมันเหมือนประมาณแบบ ถึงข้อศอกเกือบถึงข้อศอกครับนะซึ่งคิดว่าตัวนี้มันก็สามารถใส่ในไทยได้เพราะมันไม่ได้เป็นหนาอะไรเนอะมันไม่ได้เป็นเสื้อหนาอะไรนะก็เป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งที่แบบอุ๊ยรู้สึกว่ามันน่ารักนะครับผมและเสื้อที่อยากได้ตัวหนึ่งนะครับมันเป็นของซีซั่นที่แล้วที่มันแบบว่าเป็นรูป ม้าโผล่มาจากกล่องสีส้มอะแต่มันเป็นแบบสกรีนอะรู้สึกว่าเสื้อสกรีนเราจะไม่ค่อยพยายามซื้อเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเวลาซักเวลาอบแล้วสกรีนแตกแล้วมันเน่ามันพังมันเสียดายนะผมนะไปยอมแบบเพิ่ม step เงินแล้วจ่ายเป็นแบบว่าพวกงานปักอะไรเงี้ยมันจะโอเคกว่ามาเราจะมาเปิดกระเป๋าใบแรกที่ได้กันดูซิจะได้ใบไหนมานะฮะแหมตื่นเต้นกันหรือเปล่าในนี้มี tester น้ำหอมให้ด้วย2ขวด ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เปิด ชาดา และนี่ก็คือน้อง Hermes Snap Wallet นะครับผมให้ดูใกล้ๆ Snap Wallet ไง งามไหม งามไหม ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับก็คือ Wallet on Chain หรือเราเรียกกันว่า WOC นะครับผม WOC เนอะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีสายสะพายนะครับมาในหนัง
Epsom
นะครับผมสีออฮอดออฮอดออฮอดนะฮะออราชทั้งอย่างหนึ่งสีเดียวกับไอเสื้อตัวนี้เนี่ยแหละนะเนี่ย
Orage.
สีเดียวกันนะฮะสีฟ้าหม่นตอนที่ฝนจะตกนะฮะฟ้ามืดฟ้าหม่นนะฮะเมฆครึมนะฮะ ซึ่ง detail เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เป็นกระดุมสองข้างแปะๆนะฮะเปิดออกมา เดี๋ยวเรา get closer นะฮะให้ดูใกล้ๆ นี่นะฮะ เป็นกระดุมแบบนี้กระดุมก็จะเป็นเหมือนไอตัวหน้าอกบนเสื้อนั้นเลยนะฮะที่เป็นคำว่า Hermes Paris นะครับผม detail เป็นแบบนี้2เม็ดนะครับผมเปิดเป็นกระดุมออกมาแล้วก็ ด้านในก็จะเป็น ช่องโล่งๆด้านในก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มี slip pocket ให้1ช่องเนอะสำหรับใส่บัตรด้านหน้าตรงนี้นะ และตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะมีสแตมป์นะฮะสแตมป์สีเงินว่า Hermes Paris Made in France นะครับผม แบบนี้ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็น strap ที่ไม่สามารถเอาออกได้นะครับผมนะ เอาออกไม่ได้เนาะแล้วก็ ในนี้ในถุงนี้ก็จะเป็นสายฟู ปล่อยสายออกมามีถุงน้อยน่ารักมากต่อกันต่อเข้ากันเป็นเข็มขัดแบบนี้แล้วต่อผิด นี่ต่อสายออกมาแล้วนะฮะก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะ เป็น wallet on chain แบบนี้ มีสายสะพายไหนสะพายแร่งได้ไหมอุ้ยสะพายแร่งกำลังดีเลยอ่ะอยู่ตรงเอวพอดีเลยอ่ะทุกคน ทุกคนโจดูทุกคนฮะ เฮ้ย มันกำลังดีมากเฟอร์เดี๋ยวลองดูซิใส่มือถือได้หรือเปล่า เพราะว่า PSA บอกว่าใส่ได้แต่เราไม่ได้ลองเลยตอนที่เรา ดูของเช็คของเราก็ไม่ได้ลองอะไรทั้งนั้นเพราะว่า มันเป็นของแบบใหม่ไงเราไม่กล้าลอง โหถ้าเกิดใส่เคสเนี่ยจะลำบากหน่อยนึงนะฮะ ลองแบบไม่ใส่เคสดูซิ ชิป อู้ไม่ใส่เคสใส่ได้พอดีเลย นะฮะแล้วก็ยังเหลือช่องว่างอีกนะใส่โทรศัพท์ได้2เครื่องนะ แล้วก็ ใส่ card holder สักอีกอันนึงเนาะก็น่าจะกำลังดี นะครับผม ไงแบบนี้ เท่เปล่าเท่เปล่า ส่วนขนาดของเจ้า Hermes Snap Wallet ใบนี้นะครับผมนะความกว้างอยู่ที่ 18.5 เซนติเมตรนะครับสูงอยู่ที่ 11.5 เซนติเมตรแล้วก็มีความลึกอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตรนะครับผมตัวสายของเขานะครับสามารถปรับระดับได้ 5 ระดับนะครับผมซึ่งมิกเนี่ยสูงประมาณ 180 นะครับสะพาย ไหล่แบบเนี้ยมันก็อยู่ที่ตรงแบบสะโพกแล้วนะ คิดว่าคุณผู้หญิงน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดสะพายแรกเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงเอวนะสะพาย cross body เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงเอวแบบนี้ ซึ่งคิดว่าผู้หญิงสบายๆนะผมส่วนคุณผู้ชาย สูงกว่ามิกซ์หน่อยนึงเนี่ยสูงสัก185มันอาจจะดูเต๋อขึ้นมาตรงเอวแต่ก็ยังรับได้อยู่นะถ้าเกิดเต๋อลงมาระดับเนี้ยขึ้นมาบนเอวระดับเนี้ยมันก็ยังรับได้อยู่นะ แต่ก็นั่นแหละแล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วแต่การใช้งานของคนด้วยนะครับผมถือว่าเป็นแบบ wallet on chain ที่แบบคุ้มค่ามากๆนะครับตอนแรกเนี่ยมิกซ์ไปถามถึงใบตัวคลิก 16 มั้งคลิก 16 อ่ะนะมันจะเป็นใบสี่เหลี่ยมเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีตรงกลางเป็นแบบว่าเป็น โลหะล็อกแค่ตัวเดียวนะฮะสี ไม่รู้มันมีสีเงินด้วยไหมแต่เคยเห็นแค่สีทองนั่นแหละนะก็เลยไปถามเขาว่ามีไหมนะก็คือไม่มีนะครับผมแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีตัวนี้แต่ตอนนั้นนะมันยังไม่มีของเลยเนาะนี่ก็เลย ไปเล็งสีเอาไว้นี่ก็ส่งให้พี่ SA ดูเนาะว่าก็มีว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จำได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ซึ่งสีที่มิกเล็งไว้จะเป็น E-Tube นะอยากลองใช้เปลี่ยนสีจากสีดำบ้างแต่ก็ส่งสีดำมาอยู่ดีสีดำสี E-Tube แล้วก็สีออกเทาๆอะไรเงี้ยบอกเขาสีประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยนะก็คือเขาก็ ส่งกลับมานะตอนนั้นรู้สึกจะกลับมาจาก ฝรั่งเศสพอดีมั้งเขาก็ส่งกลับมาแล้วก็แบบว่าเป็นสีน้ำเงินเป็นสีแบบสวยน้ำเงินสวยเลยแล้วก็อะไหล่เงินด้วยนะ สีน้ำเงินสวยมากเราก็แบบว่าน้ำเงินเรามีตัวEvelyne Mini แล้วและยังไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้เลยนะดองอยู่นะครับผมนะก็เลยแบบว่ายังไม่เอาดีกว่าเนาะยังไม่เอาดีกว่าก็อยากแบบว่าได้สีอื่นที่แบบมาสะพายแล้วก็เปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรบ้างเผื่อ match กับชุดอื่นบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็เลยอ่ะรอต่อไปก็เลยส่ง E-Tube ไว้บอกว่าเนี่ยขอทด E-Tube ไว้ในใจไว้ตรงนี้ก่อน สักประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรืออะไรนั่นแหละเขาก็ส่งมาอีกบอกว่ามีสีนี้นะครับผมนะส่งรูปให้ดูแล้วก็แบบเอ้าตายแล้วครั้งที่แล้วปฏิเสธไปแล้วครั้งนี้ปฏิเสธอีกเขาจะให้ปะวะเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยอ่ะบอกว่าเอาก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสีที่แบบเราก็ชอบด้วยจริงๆแล้วอ่ะมันเราก็ชอบด้วยมันเหมือนสีLouis Vuitton Graphite นี่ ตัวนี้ Monogram Eclipse Reverse นะฮะมันจะมีสีเทาๆแบบนี้ซึ่งไอ้สีเทาๆแบบนี้ทั้งใบอ่ะที่เป็นใบเล็กๆเงี้ยเราก็ยังไม่มีไงเราก็เลยอ่ะอย่างนี้ก็ได้ สุดท้ายก็จมปลักอยู่กับสีดำแล้วก็สีเทานะครับผมนะก็เลยอ่ะเอามาซะเลยนะครับผมแล้วก็ ที่หาตัว wallet on chain เนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ทำยอดได้
ฮะ
ทำยอดได้ มันทำยอดได้นะครับผมนะ คือมันเป็นใบที่แบบไม่ได้ซื้อเปล่านะครับผมไม่ได้ตัดโควต้าอะไรเรานะ มันทำยอดได้นะ ก็เลยอยากได้สักใบหนึ่งนะมาทำยอด <laughs> มาเป็นแบบยอดที่แบบสามารถสะพายได้หน่อยเนอะไม่ได้แบบยอดมาวางไว้เมะๆนะฮะ โอเค นี่ก็คือกระเป๋าที่เราได้มานะครับ นะฮะสวยถูกใจไหมฮะ เดี๋ยวมาลอง finish look ดีกว่าว่าถ้าเกิดใส่กับเสื้อตัวนี้แล้วจะเป็นยังไง วู้ เจน นี่นะฮะ dress up เรียบร้อยเนี่ยเสื้อนี้สวยไหมเข้ากันหน้าปะ ชมหน่อยนะฮะ จะได้รู้สึกว่าไม่เสียดายที่ซื้อมาผิดนะครับผม นี่นะฮะสะพายกับกระเป๋าแบบนี้นะ โอ้โห สีนี้มันสีประจำ season จริงๆนะฮะ สีมันก็แอบคล้ายใบนี้เหมือนกันนะ ใบนี้ก็เป็นสีแบบออกเทาๆ แต่ก็แบบจะเป็นเทาที่แบบสว่างกว่า แต่อันนี้ก็แบบเทาแบบ ปนปน something เทียบเทาหลายๆเทาดูเลย เสื้อก็อย่างหนึ่ง wallet on chain ก็อย่างหนึ่งแล้วก็กระเป๋านี้ก็อย่างหนึ่งแต่กระเป๋านี้มันนานแล้วนะฮะโอเคนะฮะตามนี้เรียบๆง่ายๆนะครับผมเป็นคนเรียบๆง่ายๆจริงๆนะฮะเขาบอกไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อไปสำหรับกระเป๋า ทั้ง2ใบนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูกล่องเป็นกิมมิกก่อนนี่ มีกล่องนี้ใบหนึ่ง แล้วก็ <laughs> น้องคนเนี้ยก็จะใหญ่หน่อย โอ้โห หนักมาก หนักมาก ก็จะมี น้องคนนี้ อีกใบหนึ่งนะครับผม ซึ่ง กดติดตามกันไว้นะฮะ จะมาแกะให้ดูนะครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ติดตามชมใบต่อไปกันด้วยนะ แล้วพบกับ Mix ใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ บ๊ายบาย